สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแชร์ประสบการณ์การสั่งของจากเมืองไทยนะคะ ส่งตรงมาจากเมืองไทยเลย ภายในเวลา สาม วันแค่นั้นเองนะคะ คือเพิ่งหาเจอใน เฟซบุ๊ก แล้วอยากกินของกิน อยากกินปลาช่อนแห้ง อยากกินอะไรแบบเนี้ย อยากกินขนมปัง ก็เลยเออลองสั่งดูนะคะ แล้วก็เนี่ยวันนี้ก็จะมาแชร์เผื่อจะเป็นทางเลือกสำหรับใครหลาย ๆ คนที่อยากกินของจากเมืองไทยโดยตรงเลยนะคะ ก็คือ Mai ไปเจอมา มันชื่อว่าสยามซันชายอินเตอร์เทรดนะคะ หาได้จาก Facebook ก็เข้าไปใน search ใน Facebook ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีลิงก์ที่จะเข้าไปสั่งของนะคะ ประสบการณ์นะคะก็คือเขาส่งมาเนี่ยล่าสุดเลยใช่ไหมที่เราเพิ่งสั่งไปก็คือเขาส่งมาเมื่อวันจันทร์ ตอนกลางคืนที่เมืองไทยก็คือวันจันทร์เช้าของเรา แล้วมาถึงวันนี้วันพุธ ตอนเย็นนะคะ คือแบบเร็วมาก คือเขาจะเขียนไว้เลยว่า เออส่งของเร็วภายในภายในสามวันอย่างเงี้ย แต่ว่าประสบการณ์ก็คือว่าเราเขา ตอนเราสั่งไปเนี่ยสั่งไปวันที่ยี่สิบสองมันจะเป็นวันศุกร์แล้วรอบส่งรอบถัดไปมันคือวันวันจันทร์ อันนั้นก็คือนั่งรอว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะมีข้อความส่งมาว่ามีส่งของใช่ไหมแล้วปรากฏว่าก็คือ มันไม่ได้ส่งมา แล้วเราก็เลยทักไปถามเขาใน Facebook ในเพจ Facebook ว่าเออเนี่ยสั่งของไปแล้วนะ แล้วไม่ได้รับเลข tracking number เขาก็บอกว่า อ๋อ มันขาดของตัวนึงก็เลยก็เลยไม่ได้ส่ง ก็คือต้องรอรอบถัดไปอีก เขาก็บอกว่าวันเสาร์ เออเราก็รออีกวันเสาร์ใช่ไหมเราก็เออรอเดี๋ยวถ้าส่งวันเสาร์ก็จะได้ประมาณวันจันทร์ พอวันเสาร์ปุ๊บ เราก็ไม่ได้รับเลขอะไรอีกใช่ไหมเราก็เลยทักไปถามเขาอีกว่า เอ้ยทำไมวันเสาร์แล้วนะทำไมยังไม่ได้เลยยังไม่ได้เลข tracking number เลย เขาก็เลยบอกว่า อ๋อ ของตัวหนึ่งขาด เพราะเขาแบบรับสดอะไรเงี้ย เขาบอกว่า เฮ้ยถ้าขาดตัวเดียวความจริงให้ทักมาถามเราก่อนเผื่อเราไม่ได้อยากได้คือเรารอของอย่างอื่น เราก็เลยบอกเขาไปว่า เอ้ยถ้างั้นเดี๋ยววันจันทร์เนี่ย รอบถัดไปวันจันทร์เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มีของอันเนี้ยก็คือก็คือไม่ไม่ต้องไม่เอาแล้วค่ะอันนั้นอะคือเอาของที่เหลือมาเลยอะไรอย่างนี้ สรุปก็คือก็คือได้ ก็คือเร็วมากจริงๆ ถ้าถ้านับวันที่ส่งมาจากเมืองไทยมาถึงเนี้ยนะคะ ถ้าไม่รวมการดำเนินการที่ล่าช้าที่แบบว่าเออเขาไม่ยอมทักมาถามนี่คือข้อเสียนิดนึงนะ แต่ว่าอย่างอื่นก็คือดีอะ ของที่เขาแพ็คมาก็คือแพ็คมาดีนะคะ แพ็คใส่แบบว่าเจลเย็นมาแยกของแห้งของสด เออคือดี Open box.
Okay. How they wrap it.
What's that?
Let's see, that's how they wrap them. Not yet. You can use that in a minute. You can use hand sanitizer in a minute. Oh, yep. Let's see. ไหนดูซิมีอะไรบ้าง Wow. What we order from Thailand. นี่นะคะมันเป็นอย่างนี้ Oops เดี๋ยว
Ooh.
นี่
Ooh.
มาดูซิว่ามีอะไรอีกบ้าง โอ้ this is can you move? Think อันนี้ไม่รู้ใส่อะไรมาอ่ะเดี๋ยวมามีใส่ดูให้
I want open it.
นี่น่าจะเป็นที่เก็บความเย็น อุ๊บ อุ๊บ ว้าว
Wow, look!
Careful.
Wow. Yeah.
อ๋อ นี่ก็ใส่เจลเย็นไว้นะคะ Ooh, look at this.
I can go
โอ้ย
get everything.
ขนมปัง
Look.
ขนมเปี๊ยะ ขนมปัง ปูจอ
Mm, oh, sure. Look.
นี่ค่ะ เป็นเค
Hot dogs! Hot dogs!
ปลาช่อน
Dogs!
ปลาช่อน
Dogs! Like hot dogs.
ไหนมามีดูซิของมามีมีอะไรอีกตรงนั้น อืม
Oh.
นี่
Oh.
ขนมปัง
Oh.
ขนมเปี๊ยะอีก
Hmm.
<laughs> ซี พี โบโลน่า โบโลน่า
What's that?
ลูกชิ้น ไหนแม่ดูลูกชิ้นหน่อย
Look, see?
ลูกชิ้นหมู อือหือ
What that called?
นี่เขาใส่เจลเย็นมา
What that called?
เลิศมาก
What that called?
ถามว่าคุ้มไหมในส่วนของราคาทั้งหมด ทั้งหมดที่ เอ่อ ลงให้ดูนะคะ ก็ สองร้อยยี่สิบสี่ ดอลรวมค่าภาษีนะคะ คือเขาจะมีโปรโมชั่นว่าถ้าสั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ดอลเนี่ย ส่งฟรีมาถึงนี้เลย คือไม่ใช่ไม่จ่ายค่าจัดส่งเราก็เลยเออสั่ง ก็ประมาณ สองร้อยสิบเอ็ด ดอลใช่ไหม แล้วทีนี้พอสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะขึ้นว่าเออมีค่าภาษีเจ็ด หกเปอร์เซ็นต์ เราก็ถามเขาว่าเออทำไมมีค่าภาษี มันก็คือจะมีเราอะส่งฟรีก็จริง แต่ค่าภาษีเนี้ยยังไงก็คือต้องเสีย เพราะว่าเป็นค่าดำเนินการอะไรเงี้ย ก็ถือว่าคุ้มเพราะ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณ สิบสาม ดอล สิบสี่ ดอล ทั้งหมดนี้ก็ สองร้อยยี่สิบสี่ ดอลนะคะ หรือประมาณ หกพันห้าร้อย บาท ขึ้นให้ดูนะคะว่าเข้าไปในเว็บยังไง มาที่หน้าเพจใช่ไหมคะ แล้วก็ทีนี้ ก็ไปตรงนี้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท สยามซันไรส์ เวลาสั่งของนะคะ นี่คือการสั่งของ แต่นี้ใหม่ให้ดูว่ามันมีตัวเลือกอะไรบ้าง คือตัวเลือกเยอะมาก ใครสนใจก็เข้าไปดูได้ นี่ประสบการณ์โดยตรงแล้วก็สยามซันไรส์ใช่ไหม ก็จะมี retail product เราก็สั่งแบบส่งปลีก มี wholesale มีแบบส่ง มี agent ตรงนี้ก็จะมี information ว่าเขารับผิดชอบอะไรยังไงบ้าง นี่นะคะ โอเค แล้วก็ไปที่ retail product ใช่ไหมคะ แล้วก็แค่ add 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 แล้วก็ทีนี้มันก็จะให้ใส่บัตรเครดิต แล้วก็ที่อยู่ อืม ตามนี้เลย นี่ ของเขาก็จะ นี่นะคะ ที่เขาที่หมายสั่งก็จะเป็นพวกนี้
Go go.
ทั้งหมดสั่งไปก็
I said go go.
สองร้อยดอล
I said go go.
โอเค mommy be a good girl yep นี้สองร้อยสิบเอ็ดดอลแล้วก็มีค่าภาษี สรุปโดยรวมแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากทานอาหารจากเมืองไทยแล้วแบบคือส่งจันทร์มาถึงนี้วันพุธอะไรเงี้ย เออ อันนี้อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งได้ดีนะคะสำหรับคนที่คิดถึงอาหารไทย พวกพวกไส้กรอก พวกโบโลน่าของ ซี พี อ่ะเนาะ รสชาติที่นี่มันไม่เหมือนกับกับที่บ้านเราอ่ะเนาะ แล้วก็ขนมปังไส้ทะลักเราเห็นแบบเออ น่ากิน แล้วก็สั่งมากิน ปลาช่อนแดดเดียวนี่คือคืออยากกินมาก เดี๋ยวต้องลอง อันนี้ยังไม่ได้ลองนะคะ อันนี้ก็คือมารีวิวให้ดูก่อนนะคะ ในการจัดส่งนะคะ เขาก็ใช้บริการของ ดี เอช แอล Express นะคะ ก็จะมีการส่งอีเมลมาหาเรา แล้วก็ทั้งเบอร์โทรด้วยนะคะ ก็จะเหมือนกับ tracking อะว่า เอ้ย นี่ของมาแล้วนะ เอ่อ ของอยู่ถึงไหนแล้ว แล้วก็พอจะมีการ delivery ในวันนี้ เขาก็ส่งข้อความมาอีก แล้วก็ เอ่อ ส่งอีเมลมาด้วย ส่งข้อความมาว่า เอิ่ม ของจะมา delivery ภายในวันนี้ แต่ตอนแรกที่ส่งมาเขาจะส่งว่าคาด ประมาณว่าจะถึงวันพฤหัส แต่จริงๆก็คือได้ตั้งแต่ วันพุธ เลยนะคะ ก็ถือว่า เร็วมากจริงๆ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่รับฟัง ยังไงก็คิดว่าคงจะเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับใหม่ก็คือว่าคุ้มไหมก็ก็คุ้ม แต่แค่ว่าตอนแรกที่สื่อสารผิดพลาด แต่เขาก็เขียนไว้แล้วแหละว่าการดำเนินการทั้งหมดประมาณภายในวัน เจ็ดถึงสิบสี่ วันก็คือจากวันสั่งจนถึงวันที่ของมาส่ง แต่ของส่งจริงๆอ่ะ ก็คือแบบมาถึงเราภายใน สาม วันเลย เออส่งวันจันทร์มาถึงนี้วันพุธตอนเย็น นะคะ แต่ถ้าไม่รวมดำเนินการเนี่ย ที่ล่าช้าไปนิดนึง ก็ก็คือถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ เดี๋ยวมารีวิวดูนะ ว่าสดจริงหรือเปล่า เดี๋ยว วันอื่นค่อย
This is your favorite T V.
That is your favorite color.
Ah, Blue for Mila. If, if my daddy, this is salty
ให้แม่ดูหน่อย
snakes.
ปังปังแปดห้าไส้หมู
No.
ไส้ไส้กรอกหมูหยอง
Ping pong ping clang clong.
ไม่ใส่วัตถุกันเสีย รับประทานไม่หมด
My
ควรเก็บในตู้เย็น
Do do no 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 hat. Oh,
อืม
yeah. No I no hat. Oh yeah.
อืม อืม กินได้อยู่
Hello. Hat. I come in with my hat.
อร่อย อือฮึ
Hello. I have one flag. I have
อันนี้
a flag.
สิบสองดอลนะคะ ก็ ประมาณสามร้อยหกสิบบาท ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยราคาเท่าไหร่
And away, and away, don't do it, don't you?